วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณถาปณีมโนตุลาการนะครับ ที่จะมาคุยกับเรานะครับ คนนี้เป็นผู้ช่วยผู้บริหารงานฝ่ายบริหารช่องทางผู้แทนการขายของบลจ.กสิกรไทยนะครับวันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณถาปณี
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ได้ยินครับ
โอเคค่ะ สวัสดีท่านผู้ลงทุนของ TISCO Securities ทุกท่านด้วยนะคะค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ TESG นะครับต้องขอบคุณทางบลจ.กสิกรนะครับที่มาคุยกับเราให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ก็จริงๆเป็นข่าวที่ค่อนข้างหวือหวา ตั้งแต่ช่วงปลายพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนาะว่าเรามีกองทุนใหม่นะคะที่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็รอคอยกันนะคะ เพราะว่าก็มีข่าวมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็กองนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในกองที่ปัจจุบันเนี่ยเราลดหย่อนภาษีนะคะ วางแผนภาษีกันเนี่ยเรามี SSF RMF ใช่ไหมคะ แต่ว่าปี 2566 นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเรามีกองทุนน้องใหม่นะคะที่ชื่อว่ากองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะคะ หรือว่า Thailand ESG หรือถ้าย่อลงไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือ Thai ESG นะคะ ก็ต้องบอกว่ากองทุนนี้นะคะ ก็ สามารถนะคะที่จะลงทุนแล้วนำเม็ดเงินนะคะที่กำหนดเนี่ยไปลดภาษีได้นะคะ บวกเพิ่มจาก SSF และ RMF นะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นมาสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะว่าไทย ESG เนี่ยคืออะไรนะคะ เพื่อนักลงทุนเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะเอาไปลงทุนได้ในวันนี้ในวันแรกเลยนะคะ ที่เปิดขายกันในเกือบทุกๆบลจ.นะคะ ก็กองทุนไทย TSG นะคะ ถ้าดูตามสไลด์นะคะ ก็เป็นกองทุนรวมนะคะ ที่สามารถลงทุนนะคะในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็คือเป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทในไทยนี่แหละค่ะ ไม่ได้สามารถที่จะไปลงทุนในต่างประเทศได้นะคะ ก็สามารถที่จะลงทุนทั้งหุ้นไทยนะคะ ที่ไป listed อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่าเซ็ตบ้านเรา หรือแม้กระทั่งตลาดใหม่เนี่ยก็ลงทุนได้นะคะ แต่ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยพิเศษนิดนึงค่ะ ก็คือว่าจะต้องมีในภาพของESG scoring นะคะ หรือว่ามีการกำหนดนะคะว่า บริษัทนั้นเนี่ยนะคะมี E นะคะก็คือ environment นะคะที่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะคะ หรือว่าในส่วนของตัว S เนี่ยตัวที่เกี่ยวกับในเรื่องของ social นะคะ ก็คือสังคมนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับสังคม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว G governance นะคะ ก็คือในเรื่องของการโปร่งใสเรื่องของการมีธรรมาภิบาลนะคะ ซึ่ง บริษัทเหล่านี้นะคะที่ได้รับ ESG scoring เนี่ยนะคะ ก็จะถูก pick up นะคะเข้ามาลงทุนอยู่ในกองทุนกองไทย ESG นะคะ ประเภทลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากบริษัทนะคะที่เป็นอยู่ในเซ็ตแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนะคะลงทุนในกลุ่มของตราสารหนี้ได้ด้วยนะคะ ก็คือกลุ่มตราสารหนี้ที่เป็น กลุ่มความยั่งยืนนะคะยกตัวอย่างเช่นตราสารหนี้เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่า Green Bond นะคะหรือว่าตราสารหนี้ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Sustainable Bond หรือว่า Sustainable Link Bond อันนี้ก็ลงทุนได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ กองนี้นะคะอีกอันนึงเนี่ยก็คือลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะที่กระทรวงการคลังเนี่ยค้ำประกันนะคะหรือว่ามีพันธบัตรเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มถึงความยั่งยืนนะคะก็อันนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะของกองทุนประเภท Thailand ESG นะคะก็ต้องบอกว่าเหมาะกับนักลงทุนที่ มีความ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คืออยากที่จะลดหย่อนภาษีนะคะถัดมาเนี่ยนะคะก็ต้องการลงทุนนะคะให้เงินเติบโตในระยะยาวเนี่ยไปพร้อมกับในฝั่งของตลาดหุ้นบ้านเรานะคะก็อันนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับนักลงทุนนะคะใน สไตล์ประเภทนี้นะคะแต่ว่าในเดี๋ยวเฟิร์นพามานะคะในสไลด์ถัดไปนะคะว่าแล้วสำหรับกองทุนไทย ESG นะคะก็เหมาะอย่างไรนะคะแล้วก็เปรียบเทียบเงื่อนไขการลงทุนนะคะสักนิดนึงนะคะกับ SSF และ RMF นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะซึ่งต้องบอกว่า SSF กับ RMF เนี่ยหลายๆท่านน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะทั้ง2ก้อนนะคะก็เมื่อรวมกับในพวกของกองทุนที่เป็นกบข.นะคะถ้าเป็นราชการเนาะหรือว่า Provident Fund นะคะรวมถึงประกันบำนาญด้วยนะคะ SSF เนี่ยซื้อได้ไม่เกิน 30% ของเงินได้ที่พึงประเมินนะคะไม่เกิน 200,000 บาทส่วน RMF เนี่ยนะคะก็ซื้อได้ 30% ของเงินได้ที่พึงประเมินนะคะไม่เกิน 500,000 บาทแต่2ก้อนนี้นะคะรวมกันก็คือ 500,000 แต่ถ้าเป็นกองทุน Thailand ESG นะคะก็คือแยกออกมาอีก1กลุ่มเลยไม่เกี่ยวกันนะคะก็นักลงทุนเนี่ยนะคะสามารถซื้อได้เต็มๆเลยนะคะก็คือ 30% นะคะไม่เกิน 30% ของเงินได้ที่พึงประเมินนะคะแล้วก็แม็กซิมัมเนี่ยอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะก็ปีนี้นะคะก็ลดหย่อนกันได้นะคะทั้งหมด 600,000 บาทด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือแม็กซิมัมที่เป็นเพดานที่กำหนดไว้นะคะก็อันนี้เนี่ยสามารถไปเลือกดูช็อปการลงทุนได้นะคะสำหรับกองทุนใหม่กองทุนนี้นะคะก็ของกสิกรเองเนี่ยนะคะเราก็มีเสนอขายด้วยนะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะก็ ติดตามได้นะคะที่เพจของกสิกรนะคะก็เราสามารถเข้าไปลงทุนหรือว่าดูรายละเอียดเนื้อหาของกองทุนได้นะคะค่ะอันนี้ก็จะน่าจะเป็นรายละเอียดของกองทุน Thailand ESG ประมาณนี้ค่ะค่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณคุณฐาปนีมากนะครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ